สวัสดีค่ะอะสวัสดียังสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจูนมีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะของเล่นกันปกติแล้วป้าจูนน่ะจะแกะของเล่นคนเดียว แต่วันนี้มีแขกรับเชิญให้แขกรับเชิญแนะนำหน่อยอะคนนี้ก่อนชื่ออะไรคะ
นิชา
อะมองกล้องมองกล้องเนาะชื่ออะไรคะ
นิชา
นิชาแล้วคนนี้นะคะ
นานา
นานาโอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะวันนี้เราจะมาแกะลูกบอลกันคนละลูก เรามาเลือกกันก่อนของอะป้าเลือกป้าเลือกสีฟ้า
หนูเลือกสีฟ้าได้ไหม
อะหนูก็เลือกสีฟ้าแล้วอะหนูหยิบมาเลือกอันไหน
อืม
อะแล้วของ
เลือกสี
นานาเลือกสีอะไรอะโชว์ดิเลือกสีอะไร
ชมพู
ชมพูมันคืออะไรนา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 รู้ไหมว่านี่มันคืออะไร
ก็คือของที่มันเล็กแบบ
ของเล็ก
อืม
แล้วเราจะรู้ไหมว่าข้างในคืออะไร
ดูดิ
มัน
ไม่รู้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าคืออะไรใช่ไหมแล้วแล้วแล้วหนูคิดว่าอันเนี้ยสีฟ้าข้างในมันน่าจะเป็นหมวดอะไร
ดูนี้
เป็นของอะไร
ไม่รู้ว่าแกะได้ไหมอะ
แกะได้แต่เป็นของอะไรสีฟ้าเป็นอะไรสีฟ้าน่าจะเป็นของกินเนาะแล้วสีชมพูอะ
ก็เป็นของกินเหมือนกัน
อ๋อของกินเหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันนะใครจะแกะก่อนใครจะแกะก่อน
หนู
อะหนูจะแกะก่อนอะหนูแกะเลยอะหนูแกะ
หนูแกะไม่ได้
อะหนูแกะไม่ได้ทำไมหนูแกะไม่ได้อะเดี๋ยวดูที่แกะยังไง
ถ้าแกะตรงนี้
อย่างนี้
โอ้ แกะลงมา
แกะได้ไหม
อืม
อะเดี๋ยวป้าแกะให้ ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเล็บเดี๋ยวป้าแกะตรงนี้ให้ได้ไหมอะป้าแกะตรงนี้ให้ อ่านี่อะหนูดึงเออ
แล้วดึงเข้าตรงข้างข้าง
ดึงข้างข้าง
แล้ว
อ่านี่อะเอออ่าไงต่อ
ต้องแกะตรง
มีแกะตรงนี้ก็ได้นี่แกะตรงนี้นี่ป้านี่ข้างๆนี่นี่อะนี่
อ่า
นะเดี๋ยวจะเร็วขึ้น นี่นิชาเคยแกะมาก่อนไหมคะ
อือหือ
เคยแกะมาก่อนไหม
หนูว่านิชาไม่เคย
นิชาไม่เคยเหรออ๋อ
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลยเนี่ยอะเดี๋ยวป้าแกะให้มันแน่น อะ นี่ อะ
หนูเคยแกะตอนเด็กเพราะอ่าหนูแม่ซื้อมา
แล้วก็
LOL Surprise
อ่าตื่นเต้นอะแกะอีกชั้นหนึ่งมันมีชั้นหนึ่ง
หนู
ตื่นเต้นตื่น
หนูชอบแกะหนูไม่ชอบเล่น
เออป้าก็ชอบแกะป้าเลยซื้อมาเพียบเลยอันนี้อะเรียบร้อยแล้วอะสีฟ้าแกะเอานิชาแกะแล้ว
มันเล่นเหรอ
อะเดี๋ยวเราป้าแกะไปด้วยนี่นาแกะไปด้วยอะได้ไหมนี่ เดี๋ยวคลิปยาวไป
อืมอืม
มาแกะ ว่าใครมีอะไรบ้าง
หนูแกะยังไงอะ
อะแกะยังไงอะมาดูนี่อะ
มาแกะตรงนี้
นี่ อะหันมาทางนี้อะนี่เจเจช่วยน้อง นี่
ไว้
ถ้าเจ็บเล็บนี่นี่ต้องนี่อะนี่นี่ก็ได้ลูกนี่
จึงนานจังหนู
นี่ นี่ได้แล้ว มา นี่ ได้แล้ว มา
อื
นี
ม่ ขยะเยอะมากเลย
ใช่ ขยะเยอะมากเลย
อื
อะได้ละ
ม
เราแกะกันเดี๋ยวนี้ใครเดี๋ยวเราเรามาแกะพร้อมกันทีละอันว่าใครได้อะไร
เอาแกะ
เดี๋ยวเราเจเจก่อน
เอาออกได้ไหมอะ
ได้ออกก็ได้ เดี๋ยวหนูจะติด
หนูแกะไม่ได้
อะไหนไปช่วยเจเจหน่อยดิมาช่วยเจเจก่อน
อืม
โอ้อย่าว่าแต่เจเจเลยขนาดป้าเป็นผู้ใหญ่ป้ายังแกะยากเลย
โย
มันน่าจะเพราะว่าของหนูมันใหญ่กว่า
โอ้ ใช่ของเจเจอันใหญ่
อันหนวเล็ก
แต่หนูเอาขยะออกไป
นี่ ขยะเยอะมากเลย ถ้าเกิดเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาขยะไปทิ้งด้วยใช่ไหม
อันจะดูดู
โหเยอะมากเลย
นี่อุ้ยทำไมของเจเจเหมือนคนอื่นเลยอะ
ของหนูสิ
เจเป็นกลุ่มลูกบอล
ไว้
อ๋อของเจเจเป็นอย่างนี้เอาดิของเจเจไหนไหนเอาชูดิของเป็นไง
ของหนูเป็น ของหนูเป็นแบบเอาเอ้ย
อ๋อของเจเจเป็นซองลองแกะทีละซองมา
อ้อตรงนี้มีด้วย
ไหนดูของเจเจน่าสนใจจังเอ๊ะ
ของหนูมีซองเยอะ
อ๋อของเจเป็นซองแบบนี้
อืม
นี่แล้วอันนี้ อันนี้
แล้วก็มีตรงนี้
อันนี้จะเป็นเหมือนแคตตาล็อกเนาะนี่
จะบอกว่ามีอะไร
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอเราเปิดเราก็มาติ๊กว่าเรามีอะไร มา แกะกันคนละอัน
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีละอันอะป้าแกะแล้วนะหนูแกะยังเร็วแกะอย่างนี้นิชาแกะอย่างนี้
ตรงนี้
นี่นี่มันมีที่แกะตรงนี้ นี่ นี่
มา
ดึงนี้
อืม
นี่
มาเดี๋ยวเจ๊ช่วย
เดี๋ยวจะได้ช่วยไง
โห
ได้ไหมแน่น มาป้าป้าดึงให้
แน่นมาก
นี่ อันแรก อันแรก นิชาได้อะไรจะได้
วะ
เออเออ
ของป้าได้ coconut oil นี่ coconut oil อันเท่านี้
หนูได้เป็นไฟ
โอ้ยเป็นไฟน่ารักจังเลยอะ
เอ้ ย
ไหนของนิชาได้อะไรนิชากดสินิชาได้ hand sanitize อ้าวแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ของกินนิชานี่น่าจะเป็นของใช้ทั่วไป
หรือเป็นอะไรก็ได้
ใช่ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ อ่ามาอันต่อไปมาดูดิ อันต่อไป
ของหนูแบนแบน
โอ้ยอยู
เป็นแบรนด์ไหนแกะดูที่เผื่อข้างในเป็นอะไร
่
อ้าว อันนี้
เป็นกระเป๋า
โอ้ยเป็นถุงช้อปปิ้ง ของป้าเป็นนี่นี่
ถุง
ของป้าเป็นให้นิชาอ่านดิป้าอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรลูก
เป็นช้อปปิ้ง
slush puppy
มันคืออะไร
เหมือน slushy มั้ง
ช้าช้อป
อ๋อเหมือน slushy slushy ก็คือเหมือน Slurpee ที่บ้านเรา
อืม
แล้วก็แล้วก็เป็นซองอย่างนี้
เอาไป
แล้วก็ดูเข้าไป
ใส่เข้าไปได้เลย
เออ ของพวกนี้มันจะมีขายที่นิวซีแลนด์ด้วยนะ รู้เปล่า ไหนดูอันต่อไปสิ
หนูไม่เคยเห็น slush puppy
อ๋อ ต้องไปอาจจะไปดูต้องไปดูห้างใหญ่ๆ
โอ้อันนี้ก็แบนเหมือนกัน
ลองดูดิเผื่อเป็นถุงช้อปปิ้งอันหนึ่งหรือเปล่า มานิชามาดูดิมาป้าช่วยแกะนี่
อ้าวถุงช้อปปิ้งอีกอันหนึ่งจริงด้วย
เออ บางครั้งมันก็ได้ซ้ำกัน ไหนของนิชามีอะไร ของนิชาได้เงิน
โห
ของนิชาได้เงินไปช้อปปิ้ง
ได้เงิน
นี่
โห
อะไรลูก
นี่ไงชีโร่
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
เป็นชีโร่ที่กินได้
เป็นอะไรนะ
Fruit Loops
เป็นอะไรนะ
ที่ฟูเจ๊ขอดูได้ไหม
ตัง
โห
ตังมันคืออะไรอันมันคืออะไรที่กินได้นะ
ดูดิ
ซีเรียลเหรอ
มันห้าสิบดอล
อือหือ
โอ
ทั้งหม้ดห้าสิบดอล
เอ้ จะหนู
อ่ามา แต่บางอันบางอันมันก็จะเป็นนี่นะ อันนี้เขาเล่นกันทั่วโลกเลยนะ
มีถุง
อ๋อแต่ถุงไม่เหมือนกับอันนั้นนี่ นานา
ถุงอีกอัน
ป้าจุงแกะนี้ให้หน่อย
นี่ถุงไม่เหมือนกันอ่าเก็บถุงไว้อะแกะต่อแล้วแกะต่อ นี่เคยเห็นอันนี้ในเขาดาวเปล่า
หนูเคยเห็น
เคยเห็นเปล่านี่ มัน
แม่เคยซื้อมาใช้แล้ว
ใช่มันเป็นนี่เห็นไหมมันเป็นนี่นี่โอ้ลำบากจัง
หนูได้ซับเวย์
ใช่นี่ มันเป็นขวดแชมพูนะมีที่นิวซีแลนด์ด้วยไหนได้อะไร
อื
อุ้ยน่ารักจังอะ
ม
ซับเวย์
หนูแกะได้
อาเฮียชอบซื้อพวกนี้
น่ารักอะ เออ Subway Subway ที่นิวซีแลนด์มีป่ะนานา
มีอยู่ตรงนี้
มีตรงนี้ด้วยอะอันต่อไปนี่อะนิชาดิ
อืม
อะไรอะนิชาดินิชานิชาอวดหน่อยดิ
อ่ะ ของหนูใหญ่จัง
อะไรอะ
นี่
โอ
หนูอยาก้แบบ
น่ารัก
เป็น
นี้
จัง
ดาว
เออ เป็น
แล้วก็มีตรงท้ายด้วย
เป็นกล่องด้วย
แล้วก็มีตัง
แต่มันปิดได้ไหมอ่ะ
ปิดไม่ได้เอ้ยได้เหรอ
ไม่รู้มันขยับอ่ะ
ขยับแต่อาจจะปิดไม่ได้มันอาจจะหักก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนมันเปิดโชว์ข้างในอะนานา
เพราะมันมีรูแบบ
เออ
ป้าจุงแกะนี้ไปก่อน
มันดูเหมือนมันปิดได้อ่ะ
เออ แต่ป้าไม่รู้จะหักหรือเปล่าไหนลองดูสิ
หนู หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้
ว้าว
ไม่ได้ มันแข็งไป มันแข็งไปเหมือนว่ามันทำไว้ให้โชว์แบบนี้
นิชาได้ raisin นิชาได้พวกนี้
นี่นี่นี่นิชาด้านนี้ด้วยนานาคืออะไรหนูนี่ไหนหนูอ่านหน่อยที่ตัวเล็กป้าอ่านไม่เห็นเลย คนแก่เล่นก็งี้แหละอ่าน อ่านไม่เห็นมองไม่
Ultra HD Snap
ออก เป็นไรลูก
เป็น Ultra HD Snap หนูไม่รู้คืออะไรจ้ะ
เครื่องสำอางเหรอ
หนูว่านะ
ไหนมาป้าเปิดอีกอันหนึ่งป้าได้
พอหนู
cookie and cream อะไรอะไอศครีมเหรอนานา
Pop Tart ไว้
นี่
ของนิชาเปิดได้อะ
อู้นิชาได้อะไรอะลูก
ของนิชาได้ต่อ
ได้ต่อเดี๋ยวดิต่ออะไรอะให้เจเจช่วยต่อนี่
ต่อยังไงอะ
เป็นอะไรอะเคาน์เตอร์เหรอ
อ๋อนี่ไง นี่ไง
อืม
ต่อยังไงอะ
อ่า
อ๋อเป็นเคาน์เตอร์คิดเงิน
ต่อยังไงอะอ๋อนี่ไง นี่ไง นี่
อืม
อืม
ไหนนี่
อันนี้ที่ทำแบบนี้ต่ำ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 
เติม
เหรอนี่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 ให้เจเจดูอ๋อ
ต่ำ
เป็นนี่นี่แคชเชียร์ อันนี้มีอันนี้ให้เจอันให้เจเจหน่อย
ต่ำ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 
ให้เจเจให้เจเจโชว์คนนี้
ไอ
โอ้ย
จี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 ได้ขนม
โอ้ยน่ารักอะแต่เดี๋ยวมันต้องมีสติกเกอร์แปะมะ
น่าจะอยู่ในนี้นะ
เห็นไหมมะ
อืม
ได้ด้วย
วาย ปิดเลย
อ้าวปิด อ๋อ มันปิดได้ อ๋อ ไอเราก็กลัวว่ามันจะหักเราก็เลยไม่กล้าปิดแต่จริงๆมันปิดได้นี่
อืม ปิดได้
นี่มันปิดได้แล้วก็เปิดแต่เปิดยังไงก่อน
สติกเกอร์หายไปอ่ะ อุ้ย เปิดได้เหรอเฮ้ย
เปิด
เปิดได้
โอ้ยเป็นลิ้นชักเปิดได้อ๋อนี่ไงเปิดได้เปิดได้พอเปิดมาปุ๊บกลายเป็นอย่างนี้
ใส่เงินเอ้ย
นี่ มีของกินอยู่ข้างในแล้วก็ปิดได้
อันนี้มีเปิดได้แล้วก็ใส่เงินเข้าไป
ไหน เอ้ยดีอะแล้วสติกเกอร์อะนานา
อ่า ใส่ไม่ได้ อ่าใส่ได้
เหรอ
หนูไม่รู้
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะนานา
ที่แต่งไง
ที่แต่งหน้า
หนูรู้ได้วยเหรอหนูรู้ได้ไงว่าเป็นที่แต่งหน้า
หนูอยากเปิดดูแต่เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ น่าจะไว้แค่โชว์อย่างเดียวนี่ อ่ะนานาโชว์ดินที่แต่งหน้าเป็นไง เป็นอะไรเป็น blush
แต่งหน้าเป็นแบบนี้
เป็น blush on เนาะเป็น
แบบเนี้ย
blush on
เป็นแบบนี้
มันไปกับอันอุ้ย
อ๋อ อ๋อ
หนูหยิบขึ้นไม่ได้ มันไป
เออ แล้วอันนี้สติกเกอร์ไปไหนอะนานะ
หนูไม่รู้อ่ะ
อืม โอเค ก็คลิปนี้มีความรุงรังนิดนึง เพราะว่าเป็นคลิปแรกของพวกเรานะคะ
อืม เออหาเจอแล้วหาเจอแล้ว
ไหนโอ้มีนี่ไง
อืม
มีแปะสติกเกอร์อ่ะแปะสติกเกอร์เนี่ยอ่ะให้เจเจแปะนะ
จะ
นี่นะ
ไม่เอา
เพราะว่าไม่ได้เพราะมันอันเล็กหนูแปะแล้วหนูแปะไม่แปะไม่ถูกอันต้องให้ให้เจเจแปะค่ะ
ดิฉันเอาออกแล้ว
อันนี้ชาอ่ะให้เจเจเออนะเออให้เจเจแปะเจได้แปะถูก
นะ
นี่อ่ะนี่เจมีอีกกี่อัน
มันมีรูให้แปะเข้าไป
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอ่ะนี่มีอีกนี่เจเจเลยนี่แกะให้แกะ
เอาอันเล็กออกดีกว่า
แกะให้เจเจแกะให้เจเจนี่อ่านแกะอันให้เจเจ
อืม
หยอดห้องจีเจ
แกะให้เจเจอ่ะ
ติดไปแล้ว
ต้องใส่เอ้ย
นี่ให้เจเจแปะเออให้เจเจโชว์แล้วก่อนปิดคลิป
ให้เจเจปิดคลิปก่อน
ได้ดูดิ น่ารักอ่ะ แล้วก็มีลิ้นชักแกะออกได้ด้วยอ่ะเนี่ย
ใช่ ในนี้หนูหนูกับนิชาใส่เงิน
ใส่ตังไว้ด้วย เออโอเค
อืม น่ารัก
ก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ
อืม
ขลุกขลักหน่อยเนาะคลิปแรก เดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวเราจะมาแกะ แกะของเล่นไข่กันอีกนะคะ แล้วก็ข้างในมีอะไรก็ฝากทุกคนติดตามดูกันด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อนเลยนิชานานาบ๊ายบายเราบ๊ายบายอุ้ยจุ๊บเนี่ย สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ
มันมีของอยู่ข้างใน
สวัสดีค่ะ
เอ้า อะไรอ่ะแต่ว่ามีอะไรข้างใน
เอาออกไม่ได้
ผมตื่นเต้นทุกอันเลยนะอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะเหรียญเหรอ มีเหรียญ มีเหรียญอยู่ข้างในด้วย
ตอนจะ ตอนจะหยุดก็มีอีก
หนุ่ม อันนี้ไม่ใช่เหรียญ
ได้โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกอะไปแล้วไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย.